สวัสดีครับผมพบกับผมนะฮะพอสวันนี้เราอยู่ในเกม Honkai Star Rail และเราก็อยู่กับตัวละครรีรันอย่างอาจารย์ Tribbie มาดูกันดีกว่านะฮะว่าทางผู้พัฒนาได้ใส่ตัวละครให้เราได้เล่นในครั้งนี้นะครับโอเค เมื่อพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับผม let's go เริ่มที่อาจารย์ Tribbie นะครับผมใส่ แอล ซี ประจำตัวน้องเฮอร์ต้าจิ๋วนะครับแล้วก็เดอะเฮอร์ต้านะฮะร่างโต แล้วก็อาจารย์กาลักเกอร์โอเคครับผมเมื่อทีมพร้อมแล้วเราก็ไปเล่นกันเลยครับไป
西風に乗って。
なんだか。
くるくる。
色に夢中になって。
胡蝶のダイヤモンドあげるね。西風に乗って。
なんだか。色に夢中。
くるりん。
なんだか。
โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเล่นอาจารย์ Tribbie ในทีม The Herta นะครับโอเคครับถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดไป ผมต้องขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมกำลังฝึกพากย์ให้ดีขึ้นอยู่นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ